สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูลี่ เจอกัน ครั้งนี้ครูลี่มีเกมเบนยิมมาให้เด็กๆฝึกนะคะเด็กๆจีบค่ะ L ค่ะ แล้วเปลี่ยนสลับข้างไปพร้อมๆกันนะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใครทำได้บ้างคะ ฝึกนะคะ แล้วทำส่งคลิป ลงไลน์มาส่งครูลี่ด้วยนะคะ ฝึกทุกวันนะ ฝึกทำใบงานเสร็จแล้วก็ฝึก เบนยิมสมองสองข้างค่ะ ฝึกสมองสองข้างนะคะ และครูลี่คลิปนี้ครูลี่จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนเลข และ จำนวนนับ เอาแค่5ก่อนนะคะ เด็กๆนับตามครูลี่เลยนะคะ 1 ภาษาไทยอ่านว่า 1 ภาษาอังกฤษอ่านว่า one เรามาดูจำนวนนับเลยนะคะ แอปเปิ้ล 1 ผล เลขต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆ รู้ไหมคะ เลขอะไรเอ่ย เลข 2 เก่งมากค่ะ เลข 2 อ่านว่า 2 2 ภาษาอังกฤษอ่านว่า two two ที่บ้านหนูๆมี อะไรคะ มีตุ๊กตา 2 ตัว 1 2 ต่อไปเลขอะไรคะ เลข 3 ภาษาไทยอ่านว่า 3 3 ภาษาอังกฤษอ่านว่า t t คุณพ่อเลี้ยงหมา 3 ตัว จำนวนนับนะคะ 1 2 3 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เลขต่อไปเลขอะไรเอ่ย เลข 4 ใช่แล้วค่ะ เลข 4 ภาษาไทยอ่านว่า 4 4 ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four ครูลี่กินขนมปังไป4ชิ้น ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 เก่งมากค่ะเด็กๆเลขต่อไปนะคะ เลขอะไรเอ่ย ช่วยกันคิดค่ะเลขอะไร เลข5เก่งมากค่ะเด็กๆเลข5ภาษาไทยอ่านว่า5 5ภาษาอังกฤษอ่านว่า five five ที่บ้านเด็กๆเลี้ยงแมวกี่ตัวคะ ที่บ้านครูลี่มีแมว5ตัวช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 5เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองนะคะ ฝึกอ่านฝึกนับฝึกทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก่งไปเองแต่อย่าลืมฝึกสมองด้วยนะคะ สมองสองด้านนะคะสำคัญนะคะ ฝึกสมองฝึกนิ้วมือกล้ามนิ้วมือไปด้วย และอย่าลืมทำใบงานและส่งคลิปมาให้ครูลี่ดูนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย